เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุม.ก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุม.ก.สงขลาค่ะประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีระบุผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 ลดส่งเงินสมทบนาน 3 เดือนนางชนิกาโกวประดิษฐ์ประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยถึงมาตรการช่วยเหลือประชาชนบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์โควิดและความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนโดยมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 โดยผู้ประกันตนมาตรา 39 จะได้ลดเงินสมทบจากร้อยละ 9 เหลือร้อยละ 1.9 คือจากเดิมที่ต้องส่งเงินสมทบ432 บาทจะลดลงเหลือส่งเงินสมทบ91 บาทหรือลดภาระค่าครองชีพไปได้ประมาณ341 บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 จะได้ลดเงินสมทบในแต่ละทางเลือกลงร้อยละ 40 มี 3 ทางเลือกคือทางเลือกที่ 1 ลดการส่งเงินสมทบจากเดิม70 บาทลดเหลือ42 บาททางเลือกที่ 2 ลดจากการส่งเงินสมทบเดิม100 บาทลดลงเหลือ60 บาทและทางเลือกที่ 3 ลดการส่งเงินสมทบจากเดิม300 บาทลดลงเหลือ180 บาทหรือลดภาระค่าครองชีพไปได้ประมาณ84 ถึง 360 บาทต่อคนเป็นเวลา 3 เดือนทางนี้เพื่อให้ลูกจ้างและนายจ้างมีกำลังในการใช้จ่ายและผู้ประกอบการมีสภาพคล่องเพิ่มขึ้นในการดำเนินธุรกิจในช่วงถัดไปณประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุม.ก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน